มาแล้วครับลงปลา น้ำไหลดีครับวันนี้ เพิ่นขุดท่อออกนี่ไหลดีครับ ได้ก่อนแค่นี้ละออกเข้าไปเส้นหน้าดุนนี่แหละทะลุไปบน ว่าปีร้อยเอ็ดไปบน
มันไปผ่านรอยว่าปีนบ่
แมน จับ GPS ไปเลย เสียแบตครับ มามื้อนี้เป็นเสียแบตมากครับ เท่าไดก็มื้อนี้150บ่เนี่ย
มันได้เติมหลาย
กำลังนอกปลาลงครับ
ทุ่งแลนทุ่งแลนยาว
นอกปลาให้มันเหย่าครับมันจังบ่ดิ้นเกล็ดจังบ่บาดครับ มันก็ปลามีแต่ตัวบักเอ้ย ว่ามันนางสาวไทยเนาะ เลี้ยงงามๆเลยนี่ โอ้เลี้ยงงามเลยนี่ งามปานนางสาวไทยเนาะ เสียแบตเตอรี่ครับ คนทรงตีนผีครับ <laughs> ไปครับต้องไปเบิ่งข้างล่างบัดนี้ หนึ่งตะกร้าครับ ลงตะกร้าละ50 โลครับ สองตะกร้า100สามตะกร้า150พาไปเบิ่งตัวปลาครับ ปลา ปืดนั่นปลาให้เป็นหมูนี่คืออ้วนดีเลย
<laughs>
ปลาแขนนันตันเนี่ย บึ้ม ลงไปแล้วหนึ่งตะกร้า สวยๆเลยครับ ตัวนี้มันกำลังเหย่าอยู่ครับเพราะว่ามันถือยานอกเดี๋ยวจากนั้นมันก็ซึนครับ มันจะอ้วนๆเลยครับ ปลางามดีครับ งาม งามถึงงามมาก ต่อครับตะกร้าที่สอง มาแล้วครับปลามาแล้ว ต่อตะกร้าที่สองครับ ปลาแม่งคืองามดีแท้ มี เรียบร้อย เรียบร้อยครับ บัดนี้เราก็เปิดออกครับ เปิดออกใส่เรียบร้อยครับ ปลาคันบ่มีออกตายเด้อครับนี่ ต้องมีออกซอย ดันอากาศครับ เป็นไงครับปลางามดีบ่ วันนี้เพิ่นลงปลาเสร็จแล้วเพิ่นก็ ไปลงอีกศูนย์หนึ่งครับ อีกบ่อีกที่หนึ่งครับ โอ้เขียนบิลก่อนมาเลย เขียนบิลครับ คลิปนี้ครับแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ